สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆผ่านไปแล้ว นัดนี้เป็น ที่วันนี้นะครับแอดมิน ผ่านไปแล้วประมาณ สิบสี่ นัดนะครับแอดมินก็ยัง นำอยู่นะครับในทีมของสกิดิปอะคาเดมี่นะครับทีมน้องนะครับ ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ที่ สี่สิบสอง แต้มนะครับทีมของเพื่อนเป็นไงกันบ้างมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแอดมินนะครับทั้งเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่าแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับ วันนี้แอดมินนอกจากจะมารายงานสถานการณ์นะครับ ของทีมแล้ววันนี้แอดมินก็ ไป ดาวน์โหลดเกมโทเค็นคูณสองมาเล่นนะครับก็เลยเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นไปรู้จักกับเกมโทเค็นคูณสองที่แอดมิน ดาวน์โหลดมานะครับจะอยู่ใน ค่ายสีแดงนะครับ เพื่อนๆเปิดเข้าไปในค่ายสีแดงก็จะเห็น ตัวโทเค็นคูณสองตัวนี้นะครับ มันเดี๋ยวนะฮะมัน ยังไม่ขึ้นนะ อ่ะมาแล้วนะครับ เอ่อเพื่อนๆเข้าไปในโทเค็นคูณสองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีเวลาที่จะดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับมัน ชื่อเกมนี้นะครับ Homescape นะครับ นะครับ Homescape นะครับนี่ครับ เกมนี้นะครับ detail ของมันก็ไม่มีอะไรมากมายครับเล่นไปตาม เล่นไปตามเอ่อ หลังจากที่เล่นไปแล้วก็เล่นไปให้มัน complete level ไปตามนี้นะครับ แอดมินมีเวลาหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้เล่นไปแล้วสองวันนะครับ นี่ครับเล่นไปแล้วสองวัน ได้โทเค็นไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเล่นยังไงให้ได้โทเค็นนะครับต้องดู status ของมันว่ามันสตาร์ทให้หรือยังนะครับ ถ้ามันสตาร์ทให้แล้วนะเนี่ยครับ start this offer แสดงว่า เกมของเพื่อนที่เล่นอยู่นะครับมี ได้โทเค็นแน่นอนนะครับแล้วนี่แอดมินก็ได้มาแล้วสี่โทเค็นหลังจากผ่านไปแล้วยี่สิบห้าเลเวลนะครับเป้าหมายที่สองของแอดมินก็คือต้องไปให้ถึงเลเวลเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ ยี่สิบแปด วันต้องไปให้ถึงเลเวลหนึ่งพันห้าร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าแอดมินเล่นไปถึงไหนแล้วนะครับเล่นไปสองวัน นะครับ โทเค็นตัวนี้เพื่อนๆก็ สามารถอยู่ในช่วงคูณสองนะครับมันเป็นโทเค็นที่เพื่อนๆได้ในช่วงคูณสอง เพราะฉะนั้นมันจะสองเท่าอยู่แล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะลองเข้าไปมันชื่อเกมของ Homescape นะครับ Homescape หรือ Homescape ก็ได้ครับแล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับ นะครับ อันนี้เปิดเข้ามาก็จะเดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับก็กด play เข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็ที่ล็อกอินนะครับเข้ามาในเกมแล้ว ตัวตั้งค่ามันจะให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับ โปรไฟล์เพื่อนๆจะ ล็อกกับอะไรนะครับในนี้แอดมินล็อกกับ Facebook ตัวนี้นะครับ Facebook ที่ผูกกับเกมนะครับ ก็ได้แน่นอนครับ ถ้า หรือว่าเพื่อนๆจะล็อกอินกับ ตัวอื่นก็ได้นะครับ ตัวอื่นก็ได้ก็คือ Gmail ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ นี่ครับนี่โอเคเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้แอดมินเล่นมาได้ถึงเลเวลเท่าไหร่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูแก้ปัญหา อันนี้เล่นไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดหน่อยนะครับอ่ะ ก็แก้ปัญหาสถานการณ์ไปนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหา แบบ ปริศนานะครับ นี่ครับ นี่ ตอนนี้แอดมินเล่นอยู่เลเวลสองเจ็ดหกนะครับ มุมขวาล่างเห็นไหมครับ เลเวลที่สองเจ็ดหกเท่านั้น เป้าหมายของแอดมินก็คือไปให้ถึงเลเวลเจ็ดร้อยนะครับ ใน อ่า เอ่อ ไม่ใช่ครับ เป้าหมายก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เลเวล นะครับ เล่นมาสองวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ ตอนนี้แอดมินได้ option หลายอย่างนะครับ หลังจากเล่นมาแล้วก็ ตัวเกมมันก็จะมี option ให้เราเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวครับ เล่นไปก่อนนะครับ มันมี option ให้เราเยอะแยะนะครับ นี่ครับ มีตัวช่วยหลายตัวนะครับ นะครับ พอผ่านด่านไปมันก็จะมีตัวช่วยให้เรา นี่ครับ เอาละครับ นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ complete นะครับ level complete นี่ครับ แต่ละ level เล่นไม่ยากครับ เล่นง่ายๆครับ แบบนี้ครับ นี่เสร็จแล้วก็ไป ได้ของรางวัลไปก็ไปเพิ่มนะครับ แล้วก็เล่นต่อไป เลเวลสองเจ็ดเจ็ดนะครับ เลเวลสองเจ็ดเจ็ด เล่นง่ายครับ เกมนี้ไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องอะไร เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย มันจะต้องเติมเงินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่ต้องครับ ก็สบายๆครับ เล่นง่ายๆ นี่ครับ มีตัวช่วยมาแล้วก็ จัดการไปตามนี้นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ แบบนี้ นะครับ เราต้องทำเป้าหมายจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆต้องอทำเป้าหมายให้ให้ถึงทางซ้ายมือมันจะมีเป้าหมายบอกนะครับ นี่ครับ แบบนี้ปึ๊บ นี่ครับ โอเค นี่คือเป้าหมายของเรานะครับ เพื่อจะเห็นว่ามันมีเป้าหมายตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ได้มาแล้ว นี่ครับ เราต้องทำไอ้ตัวขนมปัง นี่ครับ สามสี่ชิ้นเนี่ยนะครับ ให้มันได้ เป้าหมายของเราคือห้าชิ้นนะครับ นี่ครับ แบบนี้ ได้แล้ว นี่ครับ ครับ โอเค นี่ครับ นี่ ใกล้แล้วครับ เหลืออีก เอ่อ ขนมปังอีกสองชิ้นนะครับ เพื่อนต้องทำขนมปังอีกสองชิ้น นี่ เอาละครับ นี่ครับ แล้วก็จะต้องไอ้มี ตัวเนยด้วยนะครับ นี่มันมีเนยอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆต้องทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ต้องทำเนยด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ จัดการเนยให้ได้ครบ นี่ครบไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือเหลือขนมปังนะครับ จะทันไหมครับ เดี๋ยวลองลุ้นกันดูว่าจะทันหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าทันนะครับ เพราะว่ามันเหลือครั้งเดียว อ่า ไม่ทันครับ แต่ก็ไม่เสียอะไรนะครับ เราไม่ทันเราเริ่มเล่นใหม่ครับ นี่ครับ เราเริ่มเล่นใหม่ได้ครับ นี่ครับ ลองตัวนี้ลองดู ตัวระเบิด อ่า เราจัดการเนยได้แล้วนะครับ ต่อไป เราจะจัดการในส่วนของ นี่ครับ ตัวขนมปังมาแล้วครับ เอาละครับ ได้ขนมปังครบครับ นี่ครับ อันนี้คือสาธิตให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ เล่นไม่ยาก อ่า ครบแล้วครับ แบบนี้ครับ ก็ ใช้ สมองนิดนึงนะครับ แก้แก้ไข แก้ไขตรงแต่ละเลเวลนะครับ ขึ้นไปเลเวลสองเจ็ดแปดแล้ว เร็วไหมครับ แต่ละเลเวลแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเราพลาดนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่า จะมีหัวใจอยู่ตรง นะครับ จะมีหัวใจอยู่ตรง ฝั่ง ซ้ายมือข้างบนนี่ไหมครับ เป็นรูปหัวใจ ตอนนี้แอดมินมีเวลา Infinity อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ เล่นไป ยี่สิบห้า นาที หรือนะครับ เพื่อนๆทำภารกิจผ่านมันก็จะมีรางวัลให้นะครับ มีรางวัลให้เห็นไหมครับ Infinity สอง ชั่วโมงเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็จะมีดูแถวล่างนะครับ นี่ มีอ่าจรวดกระดาษ นะครับ จรวด แล้วก็มี ลูกไฟนะครับ ลูกลูกไฟแสงสีนะครับ สิบห้า นาทีแล้วแต่นะครับเนี่ย แต่แอดมินยังไม่กดรับนะครับ เพราะว่าแอดมินยังเหลืออยู่ นะครับ ก็เล่นไปก่อนครับ ให้มันหมดแล้วค่อยไปกด เอาทีละตัวนะครับ นี่ครับ อ่าครับมาแล้วนะครับ นี่ก็คือ ตัว เอาแล้วครับ นี่ครับ เอาละครับทีนี้ นะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่ อ่าครับเขากำหนดให้ใช้ให้เอาให้เก็บตัวสีชมพู ประมาณสี่สิบลูกครับ แล้วก็ ทำเขาเรียกทำพื้นให้เป็นสีเขียว นะครับ ประมาณ ให้หมดเลยครับ ทั้งหมดเลย ครับ ซึ่งเราก็เล่นไปตามสเต็ปนะครับ นี่ครับ มันมีตัวช่วยบอกนะครับ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้แอดมินก็จะ เล่นไปตามที่แอดมินถนัดนะครับ นะครับ แบบนี้ อะไรครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวช่วยบอกมาอีกแล้วครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะ เอาแบบไหนนะครับ เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ มันเหลือแค่สี่ตัวแค่นั้นเอง นะครับ เราไม่ใช้ก็ได้ครับ เราผ่านไปเราไม่ใช้ นี่ครับ ก็ครบอยู่ดี นี่ครับ จบแล้ว เลเวลนี้ โอเคครับ เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะครับ แอดมินคิดว่า หนึ่งพันห้าร้อย เลเวล ไม่น่าจะยากนะครับ แต่ว่าเพิ่งผ่านไปได้สองวันก็ยัง สรุปยังสรุปอะไรไม่ได้ เพื่อนๆคอยติดตามว่าแอดมินจะทำได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เลเวล นะครับ ตามที่ ตัวของ เกม Top Eleven กำหนดนะครับ ในค่ายของสีแดงนะครับ เพื่อนๆเข้าไปค่ายสีแดงเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปลองดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ แอดมินคิดว่ามันเล่นง่ายแล้วก็ ไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายเราคือ หนึ่งพันห้าร้อย เลเวล ใน สามสิบ วันนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็แวะมาแนะนำเกมโทเค็นคูณสองให้เพื่อนๆได้ รู้จักแล้วก็ลองเอาไปดาวน์โหลดมาเล่นดู สุดท้ายนี้ก็ ช่วงท้ายของคลิปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ เข้ามาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดมินรวมทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ รวมทั้งเพื่อนๆที่ต้องการโทเค็นไปทำทีมนะครับ ใครที่ต้องการโทเค็นไปทำทีมนะครับ ก็ติดต่อคุณเกลือไกรวันได้นะครับ สนใจทักมาใต้ลิงก์นี้เลย ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ คลิปนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าสนใจโทเค็นคูณสองนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ของ คุณเกิดไกรวันให้นะครับ แล้วก็ดีลกับคุณเกิดเลยไม่ผ่านแอดมินนะครับ วันนี้ต้องต้องลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ